ของเธอของฉัน ตอนที่สอง สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้มีบทร้องเล่น ขอบใจ มาให้น้องๆได้ฟังกัน ถ้าพร้อมแล้วก็ ฟังกันเลย
ขอบใจเธอให้แก่ฉัน พวกเราแบ่งกันฉันให้แก่เธอ ของกินของใช้ต่างอาศัยกัน พวกเราแบ่งปันฉันฉันเธอเธอ ขอบใจเธอได้ช่วยฉัน พวกเราช่วยกันฉันได้ช่วยเธอ ของหนักก็เบา เพราะเราช่วยกัน ด้วยความผูกพันฉันฉันเธอเธอ
ได้ฟังแล้วเรามาลองอ่านออกเสียงกันบ้างนะคะ
ขอบใจเธอให้แก่ฉัน พวกเราแบ่งกันฉันให้แก่เธอ ของกินของใช้ต่างอาศัยกัน พวกเราแบ่งปันฉันฉันเธอเธอ ขอบใจเธอได้ช่วยฉัน พวกเราช่วยกันฉันได้ช่วยเธอ ของหนักก็เบา เพราะเราช่วยกัน ด้วยความผูกพัน ฉันฉันเธอเธอ
เรามาลองอ่านออกเสียงกันบ้างนะคะ
ขอบใจเธอให้แก่ฉัน พวกเราแบ่งกันฉันให้แก่เธอ ของกินของใช้ต่างอาศัยกัน พวกเราแบ่งปันฉันฉันเธอเธอ ขอบใจเธอได้ช่วยฉัน พวกเราช่วยกันฉันได้ช่วยเธอ ของหนักก็เบา เพราะเราช่วยกัน ด้วยความผูกพัน ฉันฉันเธอเธอ
ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะคะ น้องๆได้รู้ถึงการแบ่งปันและการมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นแล้ว ก็อย่าลืมนำไปปฏิบัติกันด้วยนะคะ จะได้เป็นที่รักของเพื่อนๆและทุกๆคน แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ